ก่อนเข้าไปดูในเกมนะครับผมมาอธิบายไอเทมรูนพลังแฝงของ Violet สายฟาร์มป่าในซีซั่นนี้กันก่อนนะครับอาจจะดูไอเทมแล้วแบบเฮ้ยพี่อะไรวะเนี่ยงงอะอะไรกันครับเนี่ยนะครับมาอธิบายที่ไอเทมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับไอเทมสายนี้เนี่ยผมเรียกว่าเป็นไอเทมลัดเขาเรียกว่าลัดไอเทมลัดความไวในการออกของนะครับมันจะทำให้ damage ของ Violet มันมาเร็วขึ้นนะครับเทคนิคการออกก็คือออกดาบ250ก่อนนะครับตอนเริ่มเกมเนี่ยออก250แล้วไปออกรองเท้าตีเร็วรองเท้าตีเร็วเสร็จปุ๊บเราจะไปออกเป็นธนูนะครับเพื่อเพิ่มความเร็วในการยิง creep ยิงคนยิงอะไรก็ตามให้มันฟาร์มไวขึ้นนะครับมันจะดีกว่าดาบนะครับแล้วหลังจากออกธนูเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ขึ้นขั้นสุดเราจะไปออกเป็น Astral Spear นะครับหลังจากออก Astral Spear เสร็จเนี่ยนะครับเราจะไปออกเป็นในส่วนของดาบคี Astral Spear ก็คือเจาะเกาะเล็กนะครับก่อนที่เราจะขึ้นมุรามาสะหรือขึ้นเป็น Broken Spear นะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะทำให้เราตี creep เข้ามากขึ้นตีคนเข้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ไปออกดาบคีพอดาบคีเสร็จปุ๊บก็มาออกเป็น Oni Arm พอ Oni Arm เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะกลับมามองแล้วว่าเกมนั้นอะที่เราเจอเนี่ยเราเจอตัวแท้งเยอะหรือว่าเจอพวกบางเยอะถ้าเจอบางเยอะเราออกไปเลยครับเป็น Broken Spear แต่ถ้าเจอแท้งเยอะเนี่ยเราออกเป็นมุรามาสะนะครับในส่วนของไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับเราจะไม่ออกเกาะเกิดเราจะเร่ง damage ไปอีกนะครับเราจะออกเป็นเฟเรทูธนะครับถ้าอยากออกเกาะเกิดเนี่ยขายรองเท้าแล้วไปซื้อเป็นเกาะเกิดได้นะครับในช่วงของไอเทมตันนะครับแล้วใน late game จริงๆจริงๆเนี่ยนะครับเราจะขายธนูไอธนูกากาของเราเนี่ย750 บาทเนี่ยขายธนูเล็กไปออกเป็น Soul Reaver เพื่อเร่ง damage ขึ้นไปอีกนะครับอันนี้คือเทคนิคของการออกไอเทมสายนี้นะครับถ้าฟังไม่เข้าใจกอไปฟังอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ากอไปฟังอีกรอบหนึ่งยังไม่เข้าใจคอมเมนต์ถามได้นะครับ rune หลายคนชอบเป็น Rampage แต่ Violet หลายคนรู้อยู่แล้วว่ามันออกคีแค่ชิ้นเดียวถ้าเราออกเป็น rune Rampage เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับออกเป็น Rampage เนี่ยอัตราตีติดคีเนี่ยมันจะไม่แรงมากนะครับเพราะงั้นผมมองว่ามันออกเป็น rate ดีกว่าอัตราคีมันจะถี่กว่าไม่ใช่ไม่แรงขึ้นหรอกออกเป็น rate เนี่ยมันจะถี่กว่าจะได้ความแรงที่มากกว่าออกเป็น Rampage มันจะออกน้อยครับอัตราคีพลังแฝงก็เป็นเซตนี้เลยครับใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงประมาณนี้นะครับเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าเดี๋ยวอธิบายการเดินเกมการเล่นให้ต่อนะครับขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนะครับทุกคนเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสอนวิธีการเล่น ไวโอ ฟาร์มป่านะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นตัวละครที่คนดูหลายคนขอมาเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นของมันแล้วก็ออกของแบบลัดนะครับทำให้มันเก่งขึ้นเร็วกว่าปกตินะครับ ซึ่ง Violet เนี่ยมันเป็นฮีโร่ late game นะครับ ต้นเกมถ้าฆ่าใครไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันจะแรงตอน late game เนาะ ไอเทมที่ผมออกเป็นเซตนี้เนี่ย อย่างที่อธิบายไปหน้าแนะนำแล้วแหละนะครับว่าเราจะเน้นให้เราเกิดเร็วนะครับ ฟาร์มเร็วเกิดเร็ว Violet มีวิธีฟาร์ม2กองนะครับ ก็คือแบบกิ้งยิงกิ้งยิงแบบเนี้ย นะครับ <coughs> กิ้ง ปุ๊บยิงนะครับ อันนี้ผมไม่กด punish ถือว่าตัวเองพลาดนะ ผมคิดว่าแบบ damage ถึงอะเนี่ย ยิงแม่งไม่ตายแบบเลือดเหลือ1เหลือ2พวกนั้นอะ ไม่ตายแล้วกด punish แม่งก็ไม่ทันนะครับ กลายเป็นว่าจังหวะที่ creep มันจะมีหลอดสีขาวๆอะเวลาเดินออกมาจากวงมันจะมีหลอดสีขาวๆนะครับ ถ้าหลอดตรงนั้นหมดอะแล้วมันหันหน้ากลับไปเมื่อไหร่อะนะครับ เราจะกด punish ไม่โดนมันนะครับ ไอตัวปุ่ม punish อะปุ่ม auto detect ของมันอะจะคิดว่าไอ creep ตัวนั้นอะไปแล้วนะครับ มันจะกดตัวที่อยู่ใกล้ในเขาเรียกว่าระยะใกล้แล้วแบบโจมตีได้มากกว่า ก็คือไอตัว creep ตัวเล็กนะครับ ซึ่งโคตร fail เลยครับ ฟาร์มแบบนี้ต้นเกมนี่คือโคตรจะ fail เลยนะครับ แบบ fail มากอะแบบปกติมันต้องฟาร์มเสร็จตั้งนานแล้วนะครับ ปกติมันก็ไม่ได้ฟาร์มเร็วอยู่แล้วไอ้ไวโอเลตเนี่ย แล้วโดนแบบนี้อีกมันก็ฟาร์มช้ากว่าเดิมนะครับ ซึ่งวิธีการแก้สมมุติว่าให้คิดว่าเมื่อกี้เราโดนเวทแล้วกันนะครับ ให้คิดว่าเมื่อกี้เราโดนป่วนป่าแล้วกัน แล้วก็พยายามจะไป tag creep เลนกลางนะครับ ฟาร์ม buff แดง ฟาร์ม buff ฟ้าไปเรื่อยๆ จนถึงประมาณ 8 นาทีนะครับ ตัวนี้ต้องใช้ความใจเย็นในการฟาร์มนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราเล่นยากอยู่แล้วนะครับ <coughs> การหยิบไวโอเลตมาฟาร์มเนี่ย ถ้าไม่ได้เอาแบบแก๊งเขาเรียกว่ากองหน้าผ้าเย็นนะฮะ กองหน้าถึกๆมาเนี่ย ก็เล่นยากอยู่แล้วนะครับ ไวโอเลตเหมาะกับ comp พวกแบบมีมาลอดนะครับ มีแบบพวกแท้งๆให้มาลอดโอมา มาลอดอารัมอะไรพวกเนี้ย มายืนรับหน้ารับให้นะครับ ลิกเตอร์อยู่ในทีมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วยืนเป็นเจ้าหญิงอยู่ข้างหลังไล่ยิงไล่ยิงไล่ยิงอะไรเงี้ย มันก็จะโหดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ต้องการการปกป้องไวโอเลตนะครับ ไม่สามารถวิ่งเข้าไปแบบ solo queue หรือไล่ฆ่าใครได้นะครับ เพราะงั้นต้นเกมฟาร์มไปเรื่อยๆ เห็น creep ตรงไหนฟาร์มไปก่อนนะครับ เห็น creep อยู่ตรงไหนฟาร์มไปก่อน เห็น creep อยู่ตรงไหนเดินไป tag เดินไปเอานะครับ <coughs> พยายามเก็บ creep เรื่อยๆในช่วงต้นเกมอย่าหา fight นะครับ เพราะว่าถ้าเราเรียก fight เมื่อไหร่เนี่ย มันจะกลายเป็น fight ที่กลายเป็นว่าอีกฝ่ายเขาดูได้เปรียบนะครับ <coughs> ตัวละคร late game จะไปบวกต้นเกมให้ชนะเนี่ยมันบวกยากนะครับ เพราะงั้นฟาร์มไปนะครับ ไม่มีอะไรทำฟาร์มไปครับ ท่องไว้ late game เราโหดนะครับ ตานี้มีฉีด้วยนะครับ ฉีเป็นตัวละครที่ ผมมองว่าเก่งในช่วงต้นๆกลางๆเกมนะครับ skill ของมันแบบดูดเลือดแรง แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างจะแรง แล้วมันเอามาเป็นฉีป่าด้วยเกมนี้ นะครับ เนี่ยพุ่งเข้ามาปุ๊บผลักติดปุ๊บเลยตายแล้วเรียบร้อย ไม่รอดฮะ โดนฉีผลักอย่างเงี้ยไม่รอดนะครับ passive ของฉีเนี่ยต้นเกมฆ่าไป3ตัว passive ของฉีคือทุกครั้งที่มันใช้ skill นะครับจะเพิ่มเกราะกายภาพให้มัน ซึ่งโคตรจะแก้ทางไวโอเลตคือไวโอเลตต้นเกมมัน damage เบาอยู่แล้ว แล้วไปตีตัวละครที่ถึกคล้ายๆแท้งแต่ว่าไม่ใช่แท้งแต่ว่ามีเขาเรียกว่ามีเลือดนะครับมีเลือดที่มากแล้วก็มีเกราะที่มากแล้วก็มี damage ด้วยเนี่ยต้นเกมเราเอาฉีไม่ลงหรอกนะครับเพราะงั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือฟาร์มไปก่อนนะครับฟาร์มไปก่อนฝากไว้ก่อนเถอะนะฮะฟาร์มไปก่อนต้นเกมเราฟาร์มไปก่อนนะครับ เราจะฟาร์มแบบเนี้ยจนเวล6เวล7นะครับของที่ออกมาก็จะรีบรัดของให้ออกให้มันเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราออกของไปในส่วนของธนูฟาร์มใหญ่เนี่ยนะครับออกธนูฟาร์มใหญ่ผมคิดว่าประมาณ6นาทีอะเกมเนี้ยถึงจะได้น่าจะประมาณ6นาทีถึงจะได้ธนูฟาร์มใหญ่นะครับแล้วกว่าจะออกเป็น Broken Spear กว่าจะออกเป็นดาบคีอีกเนี่ยโอ้โหผมว่า10 11นาทีอะ10 11นาทีได้เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเรารัดไอเทมออก เราออกเป็น เซตที่ผมออกอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นตอนแรกออกมาเป็นดาบ250นะครับแล้วก็รองเท้าตีเร็วรองเท้าตีเร็วเสร็จไปขึ้นเป็นธนู500นะครับขึ้นธนู500เสร็จปุ๊บออกแต่ Astral Spear หรือว่าเจาะเกาะเล็กพอเจาะเกาะเล็กได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะไปออกเป็นดาบคีเลยนะครับพอดาบคีเสร็จปุ๊บเราขึ้นโอมิอาร์มเลยนะครับพอขึ้นโอมิอาร์มเสร็จเราก็หันกลับมาดูแล้วว่าเราจะออกเป็นเจาะเกาะดีหรือเปล่าหรือว่าแบบเจาะไปแม่งก็ไม่เข้านะครับถ้า Broken Spear เจาะไม่เข้าก็ออกเป็นมุลานะครับแต่ถ้าคิดว่าออกมุลามันแบบ damage ยังไม่สุดออก Fairy Tooth ก่อนแล้วค่อยกลับมาออกมุลาก็ได้นะครับมันคือการรัดไอเทมแต่ว่าเจาะเกาะเล็กอ่ะควรอยู่ในชิ้นที่3นะครับเจาะเกาะเล็กควรอยู่ในชิ้นที่3ก็คือเอามาเจาะเกาะก่อนไม่ว่ายังไงก็ตามเราต้องเจาะเกาะก่อนครับ ไม่งั้นนี่แห้งแน่นอน ตอนนี้ก็พยายามหาพื้นที่ฟาร์มนะครับหาที่ที่เรายืนก่อน เพราะต้นเกมทำอะไรไม่ได้จริงๆเกมนี้ต้องเรียก roam มาช่วยนะครับต้องเรียก roam มาช่วยแบบมาช่วยปิดมาช่วยมอง minimap หน่อยไม่งั้นเนี่ย โดนเข้าป่ารัวๆเล่นยากครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เรียกว่าเอามาจาก Facebook Live นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่คลิปไต่ rank ตัวหลักนะครับจะเป็นไต่ rank ID ลูกเพจแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคลิปสอนนะครับเป็นคลิปสอนที่ผมมองว่าหลายคนแบบอยากดูคลิป rank con จังเลยครับพี่คือต้องบอกก่อนว่าผมเชื่อว่าคนที่เซียนอ่ะมันก็มีนะครับลูกเพจผมกอเลียดก็หลายคนแต่ว่าคนที่เล่นไม่เป็นอ่ะมันก็มีนะครับเพราะงั้นคลิปที่ผมจะเอามาลงเนี่ยมันก็จะมีทั้งคลิปที่อาจจะเป็น rank สูงไปเลยหรือไม่ก็เป็น rank 2แพทไดคอมไปนะครับมันก็แบ่งๆกันไปแล้วกันเนาะจะให้ลงแต่ rank เข้มๆผมว่ามันก็ไม่ใช่บางคนยังเล่นไม่เป็นเลยงงว่าผมอธิบายอะไรถ้าไป rank สูงนะครับ <coughs> แบบเนี้ยถ้าโดนเวทป่าเราก็พยายามเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับเรียกเพื่อนมาช่วยเราจะเล่นได้ง่ายขึ้น คือต้นเกมเราไม่จำเป็นต้องไป เรียกหาไฟอะไรมากมายขนาดนั้นรอก่อนนะครับรอก่อนเอาอย่างน้อยอะดาบคิสัก1ชิ้นครับดาบคิชิ้นที่4นะครับสัก1ชิ้นนะครับเวลาประมาณ8นาทีแล้วน่าจะเริ่มมีแล้วนะครับ ตอนนี้เรารัดของ2ชิ้นนะครับ ก็คือธนูฟาร์มหรือว่าดาบฟาร์มนะครับ แล้วก็ Broken Spear นะครับ2ชิ้นนี้เราจะละไว้นะครับ ถ้าเราเล่นป่า แต่ว่าถ้ายืนเลนจะละแบบนี้ก็ได้นะครับ จะละแบบนี้ก็ได้คือไม่ออก Broken Spear ก่อน แต่ว่าออกเป็นเจาะเกราะเล็กก่อนนะครับ ก็จะช่วยในการเจาะเกราะได้มากขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับทำให้เราฟาร์ม creep ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะไม่มี damage ใน fight คือมีแต่ว่าไม่ได้แรงนะครับ เนี่ยพยายามยิงยัดเข้าไปครับ ยิงยัดเข้าไปยิงไล่ยิงลัด ยิงยัดสิไม่ใช่ยิงลัด <laughs> ยิงไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เป็นไวโอเลตพยายามกิ้งเฉียงๆนะครับ อย่ากกิ้งเข้า fight นะครับ คือถ้าเราจะกิ้งหน้าเข้า fight เนี่ย ให้คิดไว้อย่างเดียวว่าเราฆ่าได้นะครับ คือถ้าฆ่าไม่ได้อย่าไปทำนะครับ เห็นหลายคนเล่นไวโอเลตไม่เป็นชอบแบบเอ้ยศัตรูอยู่ข้างหน้ากลิ้งเข้าไปหาเลยปุ๊บก็ตาย นะครับ พยายามครับเดินฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยจะ8นาทีแล้วนะครับ ใกล้จะมาแล้วดาบคริสเซนตินะครับ ดาบคริใกล้มาพอดาบคริใกล้มา damage เราเริ่มเป็นพันแล้วเห็นไหมยิงเป็นพันเป็นพันแต่ก็ยังไม่แรงหรอกนะครับดาบคริจะเพิ่มความแรงในการโจมตี critical ให้เรานะครับซึ่ง อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าถ้าเราออกเป็น Rampage ได้เนี่ยมันก็ดีนะครับแต่ว่า Rampage เนี่ยอัตราการออกคริมันน้อยครับไอเทมที่สนับสนุนกับ Rampage ก็คือตัวละครของเราเนี่ยต้องออกไอเทมคริอย่างน้อย2ชิ้นแต่ว่าไวโอเลตเนี่ยผมมองว่าคริชิ้นเดียวก็พอแล้วครับไปเร่ง damage อย่างอื่นดีกว่า นะครับเพราะงั้นเนี่ยดาบคริมาแล้วออกโอมิอาร์มต่อนะครับเพราะงั้นเราเอา Rampage มาผมมองว่ามันอาจจะตีไม่ติดคริเลยก็ได้นะใน fight ใหญ่ fight หนึ่งเนี่ยนะครับทำให้แบบอาจจะไม่คุ้มอ่ะ อันนี้มือลื่นฮะ อันนี้มือลื่นฮะยิงเต็มที่แหละเต็มลักเลยใส่เพื่อนเต็มลักฮะ เดี๋ยวเล่นไวโอเลตพยายามยืนอยู่ข้างหลังฮะ ยืน ทำตัวเป็นยุงอ่ะนะครับทำ damage เป็นยุงอ่ะตอดหนีหนีตอดหนีหนีนะครับ ที่มันก็อึดมากเลยนะยิงไม่ตายสักที เนี่ยตอดไปเรื่อยฮะ ตอดไปเรื่อยตัวเรา <coughs> วันนี้8นาทีนะ8นาทีเรายังยืนเล่นกับมันอยู่เลยเนี่ย8นาที ยิงก็ไม่ตายนะโคตรอึดเลยฉีนะครับถ้าจะให้มันตายก็คงจะเป็นมุรามาสะแหละครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะสวนคืนได้แล้วเห็นไหมหลังจากเรามีดาบคลินะครับแต่ว่าก็ต้องระวังครับก็ต้องระวังในการโดนเขาล้วงอยู่เหมือนเดิมเพราะไวโอเลตเนี่ยมันต้องมีทีมช่วยเหลือนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดถ้าเรามีทีมช่วยแล้วเราดูตัวเองไม่เป็นเนี่ยเราก็ตายอยู่ดีนะครับอย่างที่ผมบอกใน stream ทุกครั้งอะว่าต่อให้ roam มันเก่งแค่ไหนนะแต่ว่าคุณยืนหลบไม่เป็นอะคุณวิ่งไปหาตีนอย่างเดียว roam ก็กันอะไรคุณไม่ได้นะครับเพราะงั้นก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับสำหรับคนที่เล่นป่าหรือไม่ก็เล่น carry หรือ mage นะครับอย่าเรียกร้องหาแต่ roam นะครับ <coughs> roam ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า เราต้องดูแลตัวเองด้วยเอาง่ายๆนะครับ เนี่ย9นาทีเรามีส่วนร่วมในการฆ่า1ตัวโดนมันกดดัน13นะ ตายไป13ทีมเรา <coughs> แต่ว่า late game ใกล้จะมาแล้วนะครับ พยายามเนี่ยยืนกันอยู่ในบ้านฮะ ยืนกันยืนยิงยืนโป๊กฮะ พยายามอย่ากลิ้งออกไปนะให้กลิ้งยิงกลิ้งยิงก็พอนะครับ คือ skill ของไวโอเลตอะ สมมุติว่ายิ่งเราตีปกติไปเนี่ยมันจะลด cooldown skill 1ด้วยนะครับเพราะงั้นผมก็เลยออกเป็นในส่วนของธนูฟาร์มมาในช่วงต้นเกมนะครับแต่ในช่วง late game อาจจะขายธนูฟาร์มไปออกเป็นดาบแดงก็ได้นะครับดาบฟาร์มสีแดงนะครับเป็นแฟร์ทูธนะครับเร่ง damage แล้วก็ลด cooldown ดูดเลือดให้เรานะครับอาจจะไม่ได้ passive ของการตีไวแล้วก็เป็นสถานะเผาไหม้ของFirestorm Bow แต่ว่าได้ damage ที่มากกว่านะครับจะเป็นไอเทมในช่วงของ late game นะครับเนี่ย เรามองว่าเฮ้ยยิงไม่เข้าแล้วก็ออกเป็นมูลานะครับจะได้เจาะเกาะมันนะครับ ได้เร่ง damage ที่มากขึ้นด้วยนะครับออกมูลามาสะมาเจาะเกาะเนาะ มันจะเจาะเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมูลาแต่ว่า Broken Spear เนี่ยจะเจาะเกาะเป็นหน่วยนะครับซึ่งถามว่าออกมูลากับออก Broken เนี่ยมันทับกันไหมจริงๆมันก็แอบทับกันแต่ว่าออกซ้ำกันได้นะครับคือออกทั้งคู่ได้แต่ว่าไม่แนะนำให้ออกคือแนะนำว่าอยากได้แบบไหนก็เอาอย่างเดียวถ้ามองว่าจะ burst damage ชุดเดียวให้หายเนี่ยก็เป็น Broken นะครับแต่ถ้ามองว่า Broken ยังไงก็ burst ไม่ตายเนี่ยขาย Broken ทิ้งแล้วไปซื้อมูลาดีกว่าครับ สังเกตว่าผมยืนโป๊กอยู่ข้างหลังตลอดเวลาเลยผมจะให้เพื่อนไปรับ damage ตลอดนะครับผมจะไม่เข้าไปเลย ผมกลัวฮะบอกแค่นี้แหละผมกลัว อันนี้น่า จะมีคนโทรเข้าฮะอารัมแต่ว่าก็โอ้โหทีมมันก็แข็งแกร่งเหลือเกินนะ <laughs> ทีมมันก็แข็งแกร่งเหลือเกินนะฮะ แข็งแกร่งโป๊กๆเลยเนี่ย ยืนยิงตั้งนานเลือดมันไม่ลดเลยครับ เนี่ย damage เราเริ่มมาแล้วนะครับ late game damage เริ่มมาแล้วเริ่มยิงตายแล้วนะครับ11นาทีดูดิ11นาทีกว่าเราจะยิงฉีตายนะครับ แล้วฉี late game แล้วมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วด้วยนะครับถึงมันจะมีเกาะเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะป้องกันตัวเองประมาณ 1,200 1,300 ก็เถอะนะครับเกาะกายภาพแต่เรายิงลดเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> ถ้าออกเป็น Broken ผมบอกเลยไม่คุ้มนะครับ Broken เจาะเกาะแค่250หน่วยเองมั้งฉีแม่งเกาะเป็นพันน่ะนะครับเอายังไงก็เอาไม่ลงนะครับไปออกของอย่างอื่นดีกว่าเป็นมูลาดีกว่าครับเจาะเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เจาะเยอะกว่านะครับ แต่ว่า Broken Spear จะได้ damage ที่แบบยิงตุ้มเดียวตายกับพวก carry กับพวก mage นะครับแต่ว่าเกมนี้คือตัวแข็งมันเยอะอะผมว่าเราออกเป็นมูลาจะดีกว่านะครับแต่ละเกมออกของไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออก Broken ก็ได้นะครับเพราะว่าต่อให้ damage เราไม่ได้แรงถึงยิงทีเดียวตายอ่ะแต่เราก็แรงพอที่จะยิง carry อยู่แหละนะครับเพราะงั้นออกไอเทมมายิงแท้งดีกว่าครับเกมนี้แท้งมันเยอะ นะครับเป็นฉีเป็นลิกเตอร์นะครับแล้วก็เป็นอารามิด3แท้งเลยถ้าเราออก Broken Spear มานี้อีกทีมยิ้มแหละ เนี่ยผมยืนยิงอยู่เนี่ยนะครับผมไม่เข้าอ่ะ ยืนไล่ยิงโป๊กยิงโป๊กยิงโป๊กอยู่ข้างหลังนะครับ เข้าไปมันก็ไม่คุ้มนะ damage ล้วนๆนะ เล่นเป็นไวโอพยายามเล่นเงี้ยนะครับเล่นเงี้ยยืนป๊อตยืนติ่มอยู่ข้างหลัง นะครับ <coughs> ใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ฟาร์มไปฮะฟาร์มวนไปครับไวโอ ก็คลิปตัวหลักช่วงนี้ไม่ได้ไต่เลยนะครับช่วงนี้ไปติดเกมอื่นอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงถ้าไปกดตัวหลักแล้วจะพยายามรีบลงคลิปให้ไวนะครับก็ ในอาทิตย์นี้สัญญาแหละว่าเดี๋ยวจะลงคลิปตัวหลักให้นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวันไหนนะครับไว้เลิกติดเกมอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีบ ไปกดตัวหลักแล้วก็หาคลิปมาลงให้นะครับทุกคนช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเล่นนะครับ <coughs> เนี่ยตัวเราอยู่ข้างหลังอะนะครับสาเหตุที่ตานี้ผมเลือกไวโอเลตมาเนี่ยเพราะว่าตัวละครของมันมีตัวล้วงตัวเดียวที่ผมมองว่าล้วงได้จริงๆนะ คือแฟตครับ มันเป็นแฟตอะผมเลือก last pick ผมก็เลยแบบถ้าแฟตเข้ามาล้วงเราได้ก็เก่ง นะครับแต่ถ้าล้วงไม่ได้มันก็ไม่มีตัวไหนล้วงได้เราได้ทำ damage ฟรีนะครับก็เลยหยิบไวโอมานะครับ ซึ่งก็จริงๆด้วยเกมนี้ไม่ค่อยมีใครล้วงได้ยกเว้นต้นเกมคือ พลาดวิ่งไปหาฉีเองนะครับ <coughs> ตอนนี้ฟาร์มไปเลยฮะ เนี่ยตัง 5,000 แล้วเนี่ยผมลืมออกของเนี่ย ตัง 5,000 แล้วผมยังไม่ได้ออกของเลยเนี่ย <coughs> ก็ขายทิ้งตาม step นะครับ จริงๆถ้าเราแบบไม่อยากเอาตัวรอดแล้วอะนะครับแบบไม่อยากเก็บแข็งไว้แล้วขายแข็งก็ได้นะคือตัง 4,000 แล้วอะนะครับไปออกเป็นของ damage อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บแข็งไว้เลยนะอันนี้ ถ้า late game ไปอีกแล้วยังรู้สึกว่ายังตีไม่เข้านะครับ ให้ขายในส่วนของรองเท้าทิ้งแล้วไปออก Broken Spear นะครับหรือถ้ามองว่า Broken Spear มันไม่สาแก่ใจอีช้อยนะฮะก็ไปออกเป็น ดาบเฟรทูธอีกเล่มหนึ่งก็ได้นะครับเป็นดาบแดง2เล่มนะครับ ยิงทีบอกเลยครับว่าเสียวจุกกระเบย โดนทีนึงนี้จองศาลาได้เลยฮะ ยิ่งเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วโดนนะครับเพราะเฟรทูธเนี่ย damage มันจะมาจากการที่เลือดอีกฝ่ายต่ำกว่า 50% จะโดน damage เราแรงขึ้น 30% นะครับ เช่น เราทำ damage 10,000 นะครับเลือดอีกฝ่ายต่ำกว่า 50% เราจะกลายเป็นว่าเราทำ damage ไป 13,000 นะครับก็จะมีโบนัส damage จากแฟร์ทูธเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ค่อนข้างจะคุ้มแล้วก็แฟร์ทูธเป็นไอเทมที่เขาเรียกว่าให้ค่า damage เยอะที่สุดใน ส่วนของไอเทม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเราอยากได้แบบไหนถ้าอยากได้แบบเจาะเกาะยับยับก็ไปออกเป็นBroken Spear ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอยากได้ติดคีก็ขายรองเท้าแล้วไปออกเป็น Slick Sting Ifrit Claw อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน เนี่ยในช่วง late game เราเริ่มยิงเข้าแล้วนะ late game เริ่มอัดแรงแล้วนะครับ ปุ๊บเนี่ยเรียบร้อย ไม่ติดคีนะอันนั้น นะครับ <coughs> กิ้งยิงฮะหน้าที่ของเราครับ อาชีพกิ้งยิงครับ เล่นตำแหน่งอะไรเล่นตำแหน่งกิ้งยิงไวโอเลต เนี่ยกิ้งเรื่อยฮะกิ้งยิงกิ้งยิงกิ้งยิงไปเรื่อยๆครับ คือถ้า late game จ๋าจริงๆอย่างที่ผมบอกนะถ้าอยากได้ damage แบบสุดๆแบบไม่ไหวแล้วอยากยิงให้ทีนึงแล้วให้เขาสะดุ้งอะนะครับ ออกเฟียร์ทูธ2เล่มไปเลยครับรับรองเพลิน เนี่ยขายทิ้งปุ๊บออกอีกเล่มนะฮะ ผมบอกเลยว่ายิงยับนะครับยิงยับยับเลยเกมนี้ แล้ว damage จาก Abyssal Dragon Keradas Enraged หรือว่ามังกรล่างใหญ่เนี่ยนะครับมันทำ damage โคตรจะแรงครับ มันทำ damage มันเพิ่ม damage ด้วยนะครับคือไอ้ buff ของ Abyssal Dragon Keradas Enraged เนี่ยนะครับมันจะบวกตามเขาเรียกว่าสายที่เราเล่นเช่นถ้าเป็นสาย tank support ก็จะบวกเลือดอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นสาย assassin หรือ carry ก็จะบวก damage บวกเจาะเกราะบวกอะไรพวกเนี้ยนะครับมันจะทำให้แรงขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยตอน late game เนี่ย ยิงหน้าพังหมดเลยนะครับ ต้นเกมนี่โหโดนกดแบบกดยับนะครับกดยับยับ late game ก็อย่างที่เห็นว่าพอเรายืนได้แล้วพอเรามีของแล้วมันน่ากลัวนะครับ ยิงทีนี่หลอนเลยจริงๆนะครับ คือไวโอเลตกับคาเฟนี่มีคนถามมาเยอะนะครับมีคนเปรียบเทียบกันเยอะว่าตัวไหนเก่งกว่ากันผมมองว่า late game ไวโอเลตดูเล่นง่ายกว่าคาเฟนี่แต่ว่าคาเฟนี่ก็เป็น damage ที่ประมาทไม่ได้คือถ้าโดนหนึ่งดอกปึ๊กคือหายอะนะครับ เนี่ยแต่เกมนี้เรามีทั้งไวโอเลตทั้งมีคาเฟนี่นะครับเพราะงั้นการเล่นของเรามันจะค่อนข้างที่จะ ง่ายเลยในช่วง late game ก็คือยืนแยกกัน2คนไวโอเลตกับคาเฟนี่ยืนแยกกันนะครับแล้วก็แยกกันทำ damage ถ้าคน ตัวล้วงอีกฝ่ายเนี่ยไปล้วงคาเฟนี่ไวโอเลตจะฟรีถ้ามาล้วงไวโอเลตคาเฟนี่จะฟรีนะครับเพราะงั้น chill ครับ chill ทั้งคู่ ดูกิ้งยิงยับยับฮะกิ้งยิงเรื่อยๆยับยับ ulti ไวโอเลตนี้มันแรงตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงจัดนะครับเนี่ยดูผมยิงดิ ยิงน่าเกลียดจัดเลย late game แบบยิงตุบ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 หายหมดอะ <coughs> เรียบร้อยอะโดนเข้าไป คือเราแรงแค่ไหนก็ตามนะครับสุดท้ายเราก็บางอยู่ดีนะครับ <laughs> อย่าลืมข้อนี้ไปด้วยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการเล่นไวโอเลตนะครับกิ้งยิงกิ้งยิงหาจังหวะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับมอง minimap บ่อยๆนะครับหน้าที่ของเรามีแค่นี้ครับ กิ้งยิง <coughs> กิ้งพยายามเฉียงเวลากิ้งพยายามเฉียงนะครับไม่ใช่วิ่งเข้ากิ้งเข้าวง fight ไปเลยนะครับ กิ้งเข้าวง fight ไม่โอเคมากเลยนะ พยายามหลบฮะ หลบ The Flash ฮะ นี่ damage เราจัดจ้าน 3,400 ติดคีแรงอยู่นะ ว่าแรงอยู่นะ ยังไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่ skill หนึ่งนะครับ อันนั้นคือแบบ กิ้งยิง ยืนยิงปกติอะยังไม่ได้กิ้งเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับน้องไวโอเนาะ GG ครับ ก็ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ใน Facebook Live Jayop นะครับ อยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ ช่วงนี้ก็พยายามจะเล่นตัวที่มันแปลกขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวที่แปลกขึ้นเนี่ยก็ต้องเป็นอยู่ในพื้นฐานที่มันฟาร์มได้นะครับ <coughs> ยังไงเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรีบตัดคลิปแล้วรีบลงให้นะครับ แล้วก็ขึ้น stream ต่อนะครับ ใครอยากมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ใน stream Facebook นะครับ Jayop นะครับ Facebook Live นะครับ ชื่อเดียวกันกับเพจเลย ชื่อเดียวกันกับ YouTube เลยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ